สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในแมพโปพีซนะครับผมอ้าววันนี้ผมจะมาสอนไปเกาะอีเวนต์นะครับ ซึ่งว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยว ไปหาเจ้าทะเลนิดนึง พอดีว่าเจ้าทะเลมันเกิดนะ แต่ว่าเจ้าทะเล เวลาเจ้าทะเลเกิดนะมันจะมีเสียงแต่ถ้าเกิด มันไม่มีเสียงก็คือว่ามันเกิดมานานแล้วนะครับมันเลยไม่มีเสียงนะ อ่าถ้าเกิดมีมีคนถามมาแบบนี้นะครับก็เลยตอบให้แล้วกันนะว่าทำไมเจ้าทะเลเกิดแล้วไม่มีเสียงนะ กวนตีนกวนตีน เป็นแค่ไก่แท้ๆบังอาจมากมาต่อยหลังข้า <laughs> แหม ดูซิว่าจะได้อะไร อ๋อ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 กูตายกูตายได้ผลบาเรีย โอเคเดี๋ยวเรากลับไปก่อนเริ่มต้นก่อนเลย เหตุผลที่จะกลับไปก่อนเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวจะเอาเป็นเกาะเริ่มต้นเป็นจุดเริ่มต้นในการไปเกาะ อีเวนต์นะครับอ่าคลิปนี้จะมาสอนไปนะก็ เฮ้ย หนวดขาวตายยังวะน่าจะตายแล้วแหละ อย่าไปสนใจเลย เดี๋ยวเรา ผลบาเรียไปทิ้งเอาไว้สักที่หนึ่ง ผลบาเรียบาริบาริ เกาะอีเวนต์นะครับอยู่ที่โลกหนึ่งนะอ่าผมจะบอกให้นะครับเกาะอีเวนต์อยู่ที่โลกหนึ่งนะหรือ โลกนี้แหละโลกหนึ่ง อ่าไม่ใช่อยู่โลกสองนะครับอยู่ที่โลกหนึ่ง ทิ้งผลบาเรียไว้ อ่า นะวิธีการไปนะนี่คือเกาะเริ่มต้นนะวิธีการไปก็ ขึ้นเรือ จะเรืออะไรก็ได้หรือจะบินไปก็ได้อ่ะ แล้วแต่แล้วเราก็มาทางนี้นะมาทางเกาะลอยฟ้านี่ ตรงไป มันจะอยู่ ตรงนี้ตรงกลางระหว่างเกาะลอยฟ้ากับเกาะบาร์กี้นะครับ นี่นะก็ตรงไปตรงกลางเลยนะครับ นี่เห็นเงาไหมครับเห็นเงาลางๆไหมน่ะเงาเกาะเห็นปะ นั่นน่ะเนี่ยตรงไปข้างหน้าเราก็จะเจอแล้วเห็นป่ะครับ อยู่ระหว่างตรงนี้เองเนี่ย เลยเกาะ เอ่อเกาะเงือกไปหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ เกาะอีเวนต์นะ อ่าเห็นป่ะครับ ตรงมาเลย นี่คือวิธีการมาเกาะอีเวนต์ โอเคพอเรามาก็นี่จุด save อยู่ตรงนี้นะ ส่วนพวกนี้ก็น่าจะมีคนมาสุ่มได้เอ๊ะผลอะไรวะ อ๋อผลใบพัด นี่นะก็จะมีประมาณนี้กล่องเกิดยัง กล่องจะใช้เวลาเกิดประมาณสิบนาทีนะครับ อ่า โดยประมาณเนาะ สิบนาทีเกิด นี่ก็ผล เอ่อ ผลพิษ อันนี้คือผลพิษ หรือแก๊ส นั่นแหละ ผลแก๊ส นั่นแหละ เอาหายไปไหนอ๋อ นู่นนู่นนู่น อันนี้คือผลแก๊สนะครับ นี่ก็ผลเลิฟ อ่า น่าจะมีคนมาเกลือได้นะ ส่วนใครที่ได้ดาบเลยนี่ถือว่าโชคดีมากนะ เพราะมีคนสุ่มได้ดาบไปเลย ส่วนผมมันไม่ได้นะครับ ดวงระยำ ไม่เคยได้อะไรดีสักอย่างหนึ่งอะ โอเค สุ่ม หวังว่าจะได้นะ มันก็มีอีกวิธีหนึ่งที่จะได้ง่ายๆ ก็เราต้องมีเปอร์เซ็นต์การ drop คูณสองอ่ะ ก็คือ game pass นั่นแหละ อืม game pass คูณสอง drop อ่ะ เราจะได้ง่ายขึ้นนะ ไอ้เจ้าหมอนี่เป็นใครวะ เฮ้ย มากดซื้อดิ เออแน่ๆกดซื้อหน่อย ไม่ซื้อวะ สรุปมันเป็นผู้ชายผู้หญิงดีวะเนี่ย อีเจนี่เป็นใครวะ ไหนดูดิครูดาวเสร็จยังวะ อะไรใครอะไร ใครอะไรผลผลขอขออะไรช่างมันไม่ให้ ครูดาวครูดาวนานมาก เมื่อกี้มันก็ได้ผลไปแล้วนี่ มีการร้องขอผล เอ้ย หนวดขาวเพิ่งเกิด ระหว่างนี้นับแล้วก็ไปหาหนวดขาว สักหน่อย เรือฟรีนี่แหละขี้เกียจใช้ตังค์ อ่า เราไปหาหนวดขาว ทำให้คลิปยาวขึ้นสักสักนิดนึงก็ยังดี ให้คลิปมันยาวขึ้นมาสักนิดนึงก็ยังดี จอเปื้อนไว้ไม่ได้เช็ดจอ โอเค มาถึงสักทีหนึ่ง มา หนวดขาวเพิ่งเกิดเพราะฉะนั้นเก็บกล่องก่อน เพราะฉะนั้นเก็บกล่องก่อน ไอ้กล่องพวกนี้นะครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว หาตัวอย่างก่อน อ่า นี่นะครับ ไอ้กล่องพวกนี้นะ มันจะมีเปอร์เซ็นต์ได้ผลปีศาจด้วยนะ อ่า แต่ไม่ใช่ผลปีศาจที่ใช้กันปกติหรือมีขายนะ เป็นผลปีศาจลับนะ ซึ่งว่าผมก็ไม่เคยได้เลยสักครั้งเดียวนะ มันเป็นผลปีศาจระดับตำนานเลยนะครับ ของแมปนี้นะ ถ้ามีดอกคูณสองช่วยมันก็อาจจะช่วยได้นิดนึง โอ้ เจ้าหมอนี่มีดาบ มีดาบด้วย ใครกันนี่ที่มีดาบ ใครกัน ใครกันละนี่ เมื่อกี้ดาบคิดมัด ฟึบ <laughs> เจอกูกลางม่านหน่อยเป็นไงอะฮะ กลางม่าน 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 อ๋อ กูจะเปลี่ยนดาบซะหน่อยแหม เขารีบออกหนีเราไปซะแล้ว บังอาจมากที่มาแย่งหนวดขาวข้า แต่ค่าหัวไม่ได้นะ เสียดายไม่ได้ค่าหัวนะ ช่างหัวค่าหัวมันเราไม่สนใจ คูลดาวน่าจะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูคูลดาว คูลดาวน่าจะเสร็จแน่แหละ ผลอะไรเยอะจังวะ แย่งกล่องชาวบ้าน สักทีเถอะ <laughs> ทำไมได้ผลล่องหนวะ ให้ตายสิ ผลล่องหนนะ เอาเร็ว คูลดาวเหรอ เขาติดคูลดาวเหรอ ซื้อเลยซื้อเลย เหมือนเขาอยากจะคุยกับเรามาก ชัวร์แน่นะ เดี๋ยวเช็คก่อน เช็คก่อน เช็คก่อน เช็คก่อนว่าชัวร์นะ ไม่มีใครแอบนะ โอเค ไม่มีลูกอีแอบ หรือว่าอยู่ข้างบนวะ อะ นั่นไง กูเจอลูกอีแอบ ทำไมเซิร์ฟนี้มันมาอยู่อะไรกันตรงนี้เยอะจังเนี่ยฮะ และนี่ใครอีกเนี่ย กูนี่งงกับภาษาอังกฤษเหลือเกิน ทำเหมือนกับกูเก่งอังกฤษตายหาแหละ กูยิ่งตกตกอยู่ มันถามถึงถึงเรื่องการเพิ่ม status ของมันเองแฮะ ถามอะไรโง่ๆเลเวลไงล่ะ อ้อ cooldown มันก็ หรือว่ามันได้แค่แบบว่ายังไงอะ หรือว่ามันมีคนมากดไปก่อนแล้วว่าแล้วมันก็ cooldown อ๋ออ๋อโอเค ในเมื่อมัน cooldown นะครับ ก็ผมก็คงจะสุ่มไม่ได้และคลิปน่าจะยาวพอดีนะ โอเค หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย